มาอยู่เบลเยียมยี่สิบสองปียายจ๋าได้หยังแด่ ว่าซั่น โอ้รวยละวาโอ้ยเนาะโหมาย้อนเว้าอีหลีเด้อได้หลายอย่างอยู่เด้อือหือได้เรียนรู้นะประสบการณ์นะฮะสัมผัสที่นี่ว่ามันยากหนาวขนาดใดเนาะลำบากขนาดใดในสิ่งมุมที่เราต้องเรียนรู้นะฮะแต่เราก็ผ่านมาได้เนาะเออ นะได้เห็นนิสัยของคนคนใกล้ตัวครอบครัวนะคะว่าเขาฮักเฮาแท้หรือว่าฮักแต่เงินเฮานะคะโอ้ยอันได้เงินฝากหลายบ่นี่เห็นแต่ตัวหนังสือในบัญชีนะจากจำนวนเงินไปใดเออแล้วที่สิ่งสำคัญที่ได้หลายที่สุดเลยตอนนี้ก็คือ ได้โรคภัยไข้เจ็บสารพัดโรคเลยกระดูกกระเดี่ยงพี่น้อง <laughs> ย้อนเหตุงานหนัก นะยังไปบ่รอดถึงเกษียณกับเขาเลยหากับสี่สิบเจ็ดปีกระดูกเลี่ยงไปสามซี่แล้วอันเนี้ยโอ้โห บางคนบอกว่าได้เป็นโรคซึมเศร้าเพราะเหงาคิดฮอดบ้านยายจ๋าบ่เป็นเด้ออืมมีแต่ความฟุ้งซ่านคุยอยู่แต่กับพี่กับน้องเออนะ <laughs> โอ้ชีวิตโอ้สารพัดได้อยู่ได้ยี่สิบสองปีแต่ความรวยอย่าถามถึงนะให้ถามว่ามีเงินในบัญชีกินยำเท่าหรือยังเออนะให้ถามสั่งสั้นอ๋อต่อไปนี้เก็บเด้อเซฟเด้อ บ่ยุ่งเกี่ยวกับเจ้าเราซอยเหลือมาโดนแล้วให้บอกพี่บอกน้องบอกลูกของเจ้าของซีเก็บไว้ดูแลยามเจ้าของเจ็บป่วยได้เด้อพอตอนหั่นนี่แม่พี่น้องผู้ใดหั่นมาซอยโตบ่ได้ดอกเด้อไอ้ที่ส่งมานะใส่เบิดแล้วอืมนะโหถ้าได้ยินคำนี้เด้อบ่ว่ายายจ๋าหรือใครทุกคนนะคะคือสิมีแหง <laughs> เอออีหลีแล้วก็ฝากบอกอืมอย่าให้รอเดี้ยงคือยายจ๋าเด้อทุกคนดูแลสุขภาพ นะ มาใหม่ๆแหงเจ้าตั้งหลายเออคือหลายนะคะเฮ็ดใดได้เงินก็ให้เฝ้าเก็บไว้ส่วนหนึ่งอืมพอมามื้อนึงนะคะผ่านไปยี่สิบสองปียายจ๋ามื้อนี้วันนี้ยืนยันได้เลยว่าสภาพร่างกายเฮาหาเงินบ่ได้คือเก่าแล้วเพราะฉะนั้นเริ่มต้นแรกๆหาเงินพร้อมดูแลสุขภาพพร้อมควบคู่กันไปอย่างงกจนเกินไปนะอย่าให้เขาหลายจนเกินไปนะคะเก็บไว้ดูแลเจ้าของแดเด้อทุกคน ถ้าบ่ยากลำบากยามแก่เฒ่าเหมือนป้าป้าแม่แม่ที่เอาเรื่องมาเว้าน่ะเฮาระวังเด้ต้องระวังเด้ตัวยายจ๋านี่สุดเลยละอีบอกซะ ทำใจอืมเด้อ <laughs> ไปแล้วพี่น้องค่ะยี่สิบสองปีกระดูกเดี้ยงไปสามซี่แค่นี้เอง